สวัสดีครับ นี่วันนี้ก็มาแนะนำสินค้าชิ้นหนึ่งนะครับนาคนไหนที่ชอบไปตกปลากันนะครับ มาแนะนำกางเกงนะครับ ไว้ใส่ไปตกปลาครับ สวยๆเท่ๆหล่อๆครับ กระเป๋าเยอะนะครับ นี่กระเป๋าเยอะมากเลยนะครับ อันนี้ส่วนข้างๆนะครับ นี่ กระเป๋าข้างตรงนี้นะครับ แล้วก็มีที่เกี่ยวให้ด้วยนะครับ ที่เกี่ยวอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เกี่ยวตรงนี้นะครับ แล้วก็กระเป๋าข้างก็สามารถใส่ ได้ตรงนี้ที่สะโพกนะครับ นี่ใส่ได้เลยนะครับ ช่องแล้วก็ตรงนี้สามารถเปิดใส่ได้อีกครับ มี ตุ๊กแกด้วยนะครับ ส่วนด้านหลังครับมีกระเป๋า ข้างสอง ข้างเลยนะครับ ตรงนี้มีใส่ที่เสียบได้ครับ ตัวเล็กๆอะไรก็ได้นะครับ ก็กระเป๋าใหญ่นะครับ ส่วนอันนี้ด้านหลังนะครับ อันนี้ด้านหลัง นี่สินค้าก็งานเป็นแบบนี้เลยนะครับ สวยครับโคตรสวย โคตรสวยเลยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับนานาที่ชมนะครับ มีรีวิวพร้อมครบเลยนะครับ